มอทันสมัยในแบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน บนรถไฟที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยที่สุดและสะดวกสบายที่สุดในเอเชีย รถไฟที่ผสานทั้งความเร็วมาตรฐานสากลและความงดงามในสไตล์ไทยอย่างลงตัว จนกลายเป็นกระแสที่ทั่วโลกจับตามองตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวว่าจะเปิดใช้งาน การเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่เคยใช้เวลานานหลายชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการขับรถการนั่งรถทัวร์หรือแม้แต่รถไฟรุ่นเดิมที่แม้จะมีเสน่ห์แต่ก็กินเวลายาวนาน แต่วันนี้ทุกอย่างถูกยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ระยะทางกว่า หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ระหว่างกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่ถูกย่นเวลาลงจนเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถเดินทางถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังคงความสะดวกสบายเหมือนนั่งอยู่ในโรงแรมหรูระดับพรีเมียมเคลื่อนที่บนรางเหล็ก ความรู้สึกแรกที่ทุกคนจะสัมผัสได้เมื่อก้าวขึ้นบนขบวนรถไฟนี้ คือความหรูหราเหนือระดับตั้งแต่พื้นถึงเพดานทุกพื้นที่ถูกออกแบบด้วยโทนสีทองอบอุ่น ผสมกับลายไม้ที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกและทันสมัยไปพร้อมกัน เบาะนั่งที่กว้างและปรับระดับได้นุ่มราวกับเบาะเครื่องบินชั้นธุรกิจของสายการบินระดับโลก มาพร้อมโต๊ะอเนกประสงค์ระบบชาร์จอุปกรณ์ครบทุกช่องทาง และไฟเลดแบบแอมเบียนที่ให้บรรยากาศอบอุ่นน่าพักผ่อน ในขณะเดียวกันหน้าต่างบานใหญ่แบบพาโนรามายังคงเป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ เพราะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของไทยทั้งสองฝั่งทางได้แบบเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาที่กว้างใหญ่ ภูเขาที่สลับซับซ้อนเมืองเล็กเมืองใหญ่ที่รถไฟแล่นผ่าน หรือแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สะท้อนกับรางเหล็ก เป็นประสบการณ์ที่ทำให้การเดินทางไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่เป็นช่วงเวลาที่ให้คุณได้ผ่อนคลายและชื่นชมความงามของธรรมชาติในทุกเส้นทาง ไม่เพียงแค่ความสวยงามของภายในแต่เทคโนโลยีก็ถูกจัดหนักมาเต็มระบบ ตั้งแต่ระบบกันสะเทือนขั้นสูงที่ช่วยตัดแรงสั่นสะเทือนให้นุ่มนวลตลอดเส้นทาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเบรกนิรภัยและเซ็นเซอร์ตรวจจับทุกความผิดปกติแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยในทุกวินาทีที่อยู่บนขบวน ไม่ว่าจะเร่งความเร็วหรือเข้าสู่ทางลาดชัน รถไฟก็ยังคงความนิ่งอย่างน่าทึ่ง จนหลายคนบอกว่าแทบไม่รู้สึกเลยว่ากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือบริการภายในขบวนที่ยกระดับจนเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว ตั้งแต่ชุดพนักงานที่ออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและสุภาพ ไปจนถึงบริการเครื่องดื่มขนมของว่างและอาหารร้อนที่เสิร์ฟถึงที่หากเลือกชั้นพรีเมียมยังมีบริการพิเศษอย่างเมนูอาหารไทยระดับเชฟ และเครื่องดื่มที่คัดสรรมาอย่างดี รวมถึงระบบความบันเทิงส่วนตัวที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้อย่างลื่นไหล จะดูหนังเล่นเกมหรือทำงานก็ทำได้แบบไม่มีสะดุด ภายในขบวนยังมีห้องน้ำดีไซน์หรูสะอาดมาก พร้อมระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติแทบทุกอย่าง แถมยังมีพื้นที่จัดเก็บสัมภาระแบบเป็นสัดส่วน มีที่ชาร์จสำหรับกระเป๋าเดินทางที่มีระบบไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นดีไซน์ใหม่ที่หลายคนน่าจะถูกใจโดยเฉพาะผู้โดยสารสายเดินทางไกลและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีกระเป๋าอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีโซนนั่งเล่นหรือลาวภายในขบวนบางรุ่นที่เปิดให้ผู้โดยสารสามารถเดินออกมานั่งพัก พูดคุยหรือชมวิวจากมุมกว้างมากขึ้นแถมยังเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตอีกด้วย เพราะดีไซน์หรูหราเหมือนอยู่ในโรงแรมสุดคลาสสิก ทำให้หลายคนอยากเก็บภาพประสบการณ์บนรถไฟขบวนนี้ไว้เป็นความทรงจำ เมื่อรถไฟเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีกรุงเทพมหานคร ภาพของเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงและความพลุกพล่านค่อยๆเปลี่ยนเป็นชนบทที่เงียบสงบทุ่งนาและภูเขาเริ่มเข้ามาแทนที่ และในช่วงไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้น คุณจะเข้าสู่เขตภาคเหนือที่มีภูมิประเทศสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ความตื่นเต้นและความประทับใจในการเดินทางด้วยรถไฟรุ่นใหม่นี้ทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากบอกว่า นี่คือการเดินทางที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะทั้งเร็วทั้งสะดวกทั้งสวยงามและให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่อึดอัดแม้แต่น้อย และเมื่อมาถึงเชียงใหม่เมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมล้านนา อาหารอร่อยและอากาศเย็นสบายคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการใช้ยานพาหนะ แต่เป็นประสบการณ์ที่ผสานทั้งเทคโนโลยีและอารยธรรมไทยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เป็นการเปิดประตูแห่งการท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ที่จะทำให้ภาคเหนือกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ผู้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่ารถไฟความเร็วสูงสายนี้จะกลายเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของไทย ทั้งในด้านท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและการค้าเพราะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มาถึงเชียงใหม่ได้รวดเร็วกว่าเครื่องบินในหลายกรณี โดยเฉพาะหากคำนวณเวลาการเดินทางไปสนามบิน การเช็คอินและเวลารอขึ้นเครื่องรถไฟจึงกลายเป็นตัวเลือกใหม่ที่ทั้งเร็วกว่าและสะดวกกว่ามาก ในด้านสิ่งแวดล้อมรถไฟความเร็วสูงยังช่วยลดการใช้พลังงาน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และลดการจราจรบนท้องถนนทำให้เป็นการเดินทางที่สนับสนุนอนาคตสีเขียวของประเทศ ความเงียบของรถไฟรุ่นใหม่นี้ยังช่วยลดมลพิษทางเสียงในหลายพื้นที่ที่มันวิ่งผ่าน เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้คนและระบบนิเวศ ตลอดระยะเวลาการเดินทางบนรถไฟสายนี้ คุณจะสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริงของการเดินทางยุคใหม่ ความรู้สึกอิสระความปลอดภัยและความหรูหราที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เสมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องพักส่วนตัวที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับวิวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนี่คือประสบการณ์ที่หลายคนไม่อยากให้จบลงเร็วเกินไป บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนทริปสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความประทับใจตั้งแต่ต้นจนจบ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ สองพันยี่สิบหก ถึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั่วโลก ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดระบบขนส่ง แต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์การเดินทางของไทยขึ้นสู่เวทีโลก เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้านวัตกรรมและความหรูหราที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางได้อย่างสง่างามและเต็มภาคภูมิ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเดินทาง หรืออยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่ยกระดับขึ้นหลายขั้นรถไฟความเร็วสูงสายนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะนี่คืออนาคตของการเดินทางที่เกิดขึ้นแล้วจริงในประเทศไทย และพร้อมให้ทุกคนได้ทดลองมุมมองการเดินทางรูปแบบใหม่ที่ทั้งเร็ว หรูและน่าประทับใจในทุกวินาทีที่คุณได้ขึ้นไปนั่งบนขบวนรถไฟแห่งนี้